วิธีติดตั้งไดสองลูกในเครื่องยนต์ Toyota KZ นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ KZ สามพัน ซีซี นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นไดลูกที่สอง จะ สิบสองก็โวลต์ก็ได้ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้คอมแอร์ครับ คอมแอร์ของ KZ เนี่ย มันจะมีมาร่องเดียว เราก็เปลี่ยนเป็นสองร่องด้วยการไปซื้อ คลัตช์คอมแอร์ของรถตู้ไฮเอ็ดนะครับ พวกหัวจรวด พวกหลังคาเตี้ยอะไรพวกนี้รุ่นเก่าครับ เครื่องสองพันห้าอะไรพวกนี้ครับ มาใส่ เราก็จะได้ร่องเพิ่มไปอีกหนึ่งร่อง โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ซื้อแต่คลัตช์มาอย่างเดียว เราก็นำร่องที่ได้เนี่ยมาเกาะกับสายพาน ของคอมแอร์ เอ่อ ของไดชาร์จลูกนี้นะครับ แล้วก็ตั้ง ตัวเร่งสายพานให้ตึง สร้างขาตรงนี้ครับ อันนี้งานเราสร้างเองครับ เนี่ยตรงนี้ฮะ ส่วนตัวนี้งานสร้างขายึด เพื่อเราจะได้ตั้งระยะของขา มายึดกับตรงนี้ ครับ มายึดตรงนี้ ส่วน เอ่อ อย่างอื่นก็ เราก็ต่อ แบต เอ่อ แบตเตอรี่เข้าไปนะ จากไดชาร์จลูกที่หนึ่ง นะ เข้าลูกนี้ อันนี้ไดชาร์จลูกที่หนึ่งนี่คือต่อเข้ากับไดชาร์จเดิมนะครับ ที่ติดมากับรถ ซึ่งมันจะอยู่ด้านล่างข้างข้างล่างนู่นนะครับ แล้วก็มาต่อได ลูกที่สองนะครับ วางตำแหน่งของแบตลูกที่สองณตำแหน่งนี้ครับ เราก็จะได้แบตสองลูก ซึ่งข้อดีก็คือถ้าเรามีไดสองลูกนะครับ นอก นอกจากได้ไฟที่แรงขึ้นแล้วเนี่ย กรณีที่เราไปเล่นโคลนเล่นอะไรในในป่าเนี่ยครับ เกิดไดลูกข้างล่างเสีย เราก็ ยังไปต่อได้ไม่ต้องทำอะไรครับ เพราะว่าเรามีไดสำรองอยู่ตัวนี้ ไม่ต้องจอดซ่อม แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีไดลูกนี้นะครับ เกิดไดลูกตัวหลักเสียเนี่ยครับ ก็ ทำให้เราเนี่ยไปต่อไม่ได้ หรือถ้าไปต่อได้ก็ไปได้แค่แบตหมด เราก็จะต้องหยุดซ่อมไดชาร์จก่อน แต่ถ้าอย่างเงี้ยเราไม่ต้องซ่อมฮะ เราจำพ่วงถึงกันเลยแล้วก็ไปต่อเลยครับ จะช่วยได้เยอะเลยครับ